สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆจ่าจรูนครับแฟนๆช่องสวนสิบแสนครับคลิปนี้กะ สินำพาพี่น้องมาหูจักฮีต12คอง14บุญประเพณีบุญบั้งไฟครับปี2567ของอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับเนาะได้เริ่มจัดขึ้นเมื่อ วันที่9กับวันที่10นะครับโอแก้ไขครับวันที่8กับวันที่9ด้วยครับพี่น้องเนาะ นะครับนี่เป็นขบวนแห่เนาะวันที่8นะครับเป็นขบวนแห่แล้วก็ วันที่9ก็จะเป็นพิธีจุดบั้งไฟครับ ผมก็สิขอนำพี่น้องมาฮู้จักกับประเพณีบุญบั้งไฟนะครับก็คือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาตั้งแต่นาน ดังแต่เดิมแล้วล่ะครับผมเกิดได้ใหญ่มาอายุก็จะ50แล้วก็เห็นประเพณีนะครับบุญบั้งไฟ แต่ว่ามันก็หังเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยเนาะ สมัยแต่ผู้เว้าอยู่นี่เป็นหนุ่มเป็นเด็กน้อยอยู่หั่นห้วย บุญก็คือบุญเดะครับ ไปบุญไปบ้านใดเอาบุญนี่คันเฮาไปบ้านนี่บ่ได้อด อยู่อดกินเดะครับกินข้าวเรือนหลังใดก็ได้ผู้บ่าวผู้สาวก็ได้ไปจีบกันพู้นเดะครับ การว่าเฮ็ดบุญบั้งไฟนี่สมัยแต่กี้แต่ก่อนโอ้ย ย่างข้ามทุ่งไปหากันเนาะ ไปเบิ่ง ขบวนแห่เขาเจ้านะครับพ่อบ้านก็สิเป็นคน เล่นดนตรีตีกงตีกลองไปเนาะสมัยแต่กี้แต่ก่อนซุมื้อนี้แม่อันสมัยนั้นก็เทิงนางรำก็จะเป็นแม่บ้านเนาะ ผู้พ่อบ้าน ก็สิเป็นกลุ่มตีกลอง นางรำก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านรำใส่กลองกันนั่นแหละครับโอ้ยม่วนหลาย มีการกินเหล้าสาโทเนาะ บางเรือนบางบ้านก็จะ หัวผู้มีฐานะแหน่จักหน่อยก็มีเนื้องัวเนาะล้มงัวกันพู้นแหล้วเนาะครับเนาะสมัยแต่กี้คนอีสานย่าง ขวมทุ่งมาหาเอาบุญบ้านนั่นบ้านนี้ไปนะครับแต่ว่าตาม ด้วยยุคสมัยการแห่ซุมื้อนี้เนาะก็สิเปลี่ยนไป นะครับเทคโนโลยีก็เข้ามาฮอด เครื่องเสียงก็จะเป็นรถแห่ซั้นแหล้วครับพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยวัยรุ่นก็ม่วนกันคักบ่รู้จัก แต่สมัยแต่กี้ว่า มันบ่ได้ยินไกลดอกเสียงฆ้องมันก็เสียงฆ้องเสียงกลองซื่อๆเนาะรำกันไปแต่ว่าหั้งม่วนม่วนเนาะ นะครับ เป็นแต่ว่ามันก็เป็นตามยุคตามสมัยแหละเนาะสิให้เป็นคือเก่าก็เป็นไปบ่ได้ล่ะ ซุมื้อนี้นางรำก็ถือว่าเป็น เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ยุคสมัยนี้เป็นนางรำที่มีเป็นธุรกิจ <laughs> เพราะว่าหยัง การรำนี่บ่แม่นว่า จะได้รำอันจากชาวบ้านคือเก่าครับเป็นนางรำพู้นแหล้วมาจาก นักเรียนนักศึกษาพู้นแหล้วแต่ละหมู่บ้านเพิ่นจัดหามาเนาะเอาก็เป็น ตามยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปครับ รำซุมื้อนี้ใช้มหรสพใช้รถแห่โอ้ยแห่รถใช้รถแห่รถอันนี้ไปนะครับเครื่องเสียงก็ดังดังเด้ รถแห่ก็มีรายได้เนาะแต่ว่าวัฒนธรรมที่เพิ่นยังเฮ็ดไว้อยู่ก็มีการล้อเลียนนะครับ ยังมี เงาะออกมามี ท้าวกัณหาชาลีไปซั่นแล้วครับแล้วแต่หมู่บ้านเพิ่นจะเฮ็ดไปเฮ็ดเหมือนล้อเลียนเนาะมื้อแห่ก็สิเป็น ขบวนฟ้อนรำก็มีการประกวดครับสมัยตะกี้ก็มีประกวดคือกันนะครับ แล้วก็มามื้อต่อมานะครับมื้อที่สองก็สิเป็นการจุดบั้งไฟนะครับบั้งไฟสมัยตะกี้ก็เป็นบั้งเหล็กเด้ครับพี่น้อง เนี่ยแต่ว่ามันอันตรายเนาะ แต่อันตรายก็เปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยก่อนสิจุดก็ต้องมีการบวงสรวงขอ พ่อปู่ นะครับเพิ่นให้เพิ่นได้ให้เกิดความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วล่ะให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนั่นล่ะ อันทางห้วยเม็กมื้อนี้เพิ่นก็มีการรำถวายพ่อปู่นะปู่ดำเฮาอยู่หม่อง ห้วยบงนะครับเอา เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวผู้ใดเห็นภาพบรรยากาศนี่ก็ให้มีความสุขก็แล้วกันนะครับเป็นนางรำจากเทศบาล นะครับท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำหมู่บ้านนะครับรำถวายครับ แล้วก็สิมีการจุดบั้งไฟถวายนะครับถือว่าก็เป็น ประเพณีที่อันดีงามของเฮานะครับเอา ว่าแล้วก็เบิ่งกันไปนะครับ จวดขึ้นไปเอาคลิปนี้มีความสุขทุกท่าน นะครับผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วก็ขอให้มีความสุขมักก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้จ้าจรุ่นนะครับสวัสดีครับ